อ้าว ควายน้อยพี่น้อง ออกยังบ่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ลงหนองน้ำแล้ว ลงเหี่ยว ลงน้ำเยี่ยว บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องควายนี่ ถ้าโตใดที่มันหูจักความนี่มันสิบ่พาลูกมันลงโคลนที่เละมากจนเกินไป แต่ว่าควายแม่ไฝนี่ตามแต่เลี้ยงมามันเป็น คือมันหูว่าหม่องใดควรบ่ควรสิพาลูกไป แต่ตัวอื่นบางครั้งก็ได้ยินว่า ตกตมตาย <laughs> ควายน้อยหัวซุบขี้ตมตาย เออก็มี นั่นเห็นบ่เขา ธรรมชาติของเขาคือเขาถ้าพอน้ำแล้วเขาสิปวดฉี่ปวดเยี่ยว อ่าประเภทควายนี่เห็นบ่นะมันก็พยายามช่วยเหลือมันสิขึ้น ตัวน้อย แม่มันก็ติฝ้าวเหี่ยวฝ้าวขึ้น ไปยืนถ่าอยู่เทิงโคก เพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วย้านลูกนอนบางเทื่อมัน ถ้านอนลงมันดินมัน โอบมันอาจจะลุกบ่ได้เพราะมันมันบ่แข็งแรงพอ นั่นเห็นบ่มันก็ไปยืนถ่าอยู่เทิงโคกแล้วมันก็ ตะเกียกตะกายขึ้นเหี่ยวเสร็จแล้ว คือทำภารกิจส่วนตัวของเขาเสร็จเขาก็ขึ้น ธรรมชาติเขาสิอันนั้นเองเฮาก็ดูแลใกล้ๆ เบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใด บ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยเขาถิ้ม เป็นบางโตเด้ครับบางโตนี่สิพาลูกไปทั่วทีปไปลงหนองลงน้ำเลิกๆ แต่ตามที่เลี้ยงมาคือแม่ไฝนี่คือโอเค รู้จักว่าอันใดควรไม่ควร พี่น้อง บ่ทันถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ยังอีกอยู่ประมาณ เดี๋ยวนี้แปดโมงเช้า มันออกบ่าย บ่ายสี่โมงแลง บ่ายสี่โมงครึ่งพุ่นจั่งสิฮอดขวบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเขาแข็งแรงเขาเดินได้ ย่างได้วันสาแข็งแรงปึงปังแม่นบ่มังหำน้อยมึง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 ให้พอยิกแน่ไว้เจาะจุงจุยเจาะจุงตุยดุงตุยดุงตุยตุยดุงตุยมึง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 หำโปแล้วบ่นี่ เป็นจะสั่งแต่บายนั่นน่ะว้ายเบิ่งหอมกันเบิ่งหอมกันเบิ่ง หอมกันเบิ่งแน่ ไปไปหานอนเด้อลูกเด้อไปหาพักผ่อนไปไฟแล้วแต่มึง พาลูกไป อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการเรียนรู้ผู้ที่บ่ทันเคยเลี้ยงควายแล้วก็ผู้ทัน บ่ทันเคย ประสบการณ์ว่าควายออกลูกเป็นจั่งใด การเลี้ยงลูกของมัน อ่าโอเคเราก็บ่ต้องหวั่นวิตกเกินไป เพราะว่าธรรมชาติถ้าโตที่มันรู้จักความ มันสิ ควายนี่ก็เป็นนำเชื้อนำซุมอยู่เด้อครับเด้อตามที่ที่เลี้ยงมา อันซุมที่จักความซุมที่ให้ลูกดีก็ให้ลูกดีก็จักความ ซุมที่บ่จักความก็คือกันกับคนเฮานี่ล่ะเนาะ <laughs> เอาแต่สิเฮ็ดสิทำไป อืม อ่าโอเคเนาะครับเนาะ